สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ 24 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นวันนี้เปิดบ้านถล่มอาร์เมเนเบเลเฟลไป 3-0 จากลูคัส อาราริโอ แล้วก็มูซาเดียบี้ครับยิง 2 ประตู โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเสมอกับโวลฟส์บวกไป 2-2 เกมนี้เนี่ยทีมเยือนนำไปก่อนถึง 2-0 ด้วยนะจากโยนัสวิน แล้วก็เซบาสเตียนเบอร์นาวฮะแต่ว่าเจ้าบ้านไล่ตีเสมอจากมาคัสตูลามกับเบรลเอมโบโล ไฟรบวกวันนี้ถล่มทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป 3-0 จากวิเซนโซกริฟโฟครับยิงจุดโทษเข้าไปแล้วก็ตามด้วยเควินเชดกับลูคัสโฮเลอร์ กอยเดเฟือเสมอกับ FC โคโลนไป 1-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากฟอเรนคายก่อนที่เจ้าบ้านมาตีเสมอได้จากเซบาสเตียนกรีสแบ็ก อูนิโอนเบอร์ลินก็เอาชนะไมล์ไป 3-1 เกมนี้เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากเกงกิฮารากุชิชาลาโดเบเกอร์แล้วก็ไตโวอโวนิยีส่วนทีมเยือนก็ได้ประตูจากเดนาโนเบิร์กซอกไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้แพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป 0-1 ทีมเยือนมาได้ประตูชัยจากลีลอยซาเน่ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยบาเยิร์นนำไปจากฝูงที่ 58 คะแนน อันดับ 2 ดอร์ทมุนด์มี 49 อันดับ 3 ไบเออร์ 44 อันดับ 4 กับ 5 เป็นไฟรบวกกับฮอฟเฟนไฮม์เก็บไปทีมละ 40 อันดับ 6 กับ 7 เป็นไลป์ซิกแล้วก็อูนิโอนเก็บไปทีมละ 37 อันดับ 8 โคโลนมี 36 อันดับ 9 ไมล์มีอยู่ 34 อันดับ 10 แฟรงก์เฟิร์ต 31 อันดับ 11 โบคุม 29 อันดับ 12 วอล์ฟบวกมี 28 อันดับ 13 โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเก็บไป 27 อันดับ 14 เบเลเฟล 25 อันดับ 15 แฮร์ธ่าเบอร์ลินเก็บไป 23 อันดับ 16 เอาส์บวก 22 อันดับ 17 สตุตการ์ท 19 แล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นกรอยเทอร์เฟิร์สเก็บไป 14 คะแนน มาต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป 28 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ก็จะมีโบคุมเปิดบ้านเจอไลป์ซิกแล้วก็เอาส์บวกเจอกับดอร์ทมุนด์